นี่เหยื่อหมดแล้ว โอ้โอ้โอ้ยปลาช่อนปลาช่อน มีแต้มแล้วครับปลาช่อน เดี๋ยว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 สิ โอ้ นี่ครับได้แล้วครับปลาช่อน นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปักไว้ก่อนนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาวนักตกปลาทุกๆท่านนะครับวันนี้มาปักเบ็ดไม้ไผ่นะครับ ที่ข้างบ่อตะนุหรือพิซซ่าฟิชชิ่งนะครับ วันนี้ก็จะมาปักเบ็ด ด้วยเหยื่อไส้เดือนเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าตกมาแล้วสอง อี พี นะครับสอง อี พี ก็ ปลาก็ เยอะนะครับได้สี่ห้าตัวนะครับสำหรับตกธรรมชาติได้มันขนาดนี้ก็แค่นี้ก็สนุกแล้วนะครับก็วันนี้ก็ตามมาลุ้นกันนะครับเพราะว่า ช่วงนี้น้ำกำลังมานะครับ น้ำกำลังมาก็พยายามหรือ ตั้งใจมาตกเหมือนกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็หมดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวถึงเวลาเกี่ยวข้าวเกี่ยวอะไรน้ำก็หมดนะครับก็เลยคล้ายๆว่าน้ำมารีบตักตวงตักตักตวงความสุขนะครับ นะครับก็ตามมาลุ้นกันนะครับ
ใส่ที่กอ ต้องไปหาซื้อกอ คอขาด
ครับเบ็ดวันนี้ก็ประมาณ สามสิบกว่าคันไม่ถึงสี่สิบนะครับเพราะว่ามันขาดนะครับแล้วก็ไส้เดือนนะครับก็วันนี้ก็มาลุ้นกันนะครับก็สำหรับ ตก ปักเบ็ดด้วยไผ่นะครับแล้วก็เดี๋ยวช่วงรอนะครับก็จะมา ตกบ่อบ่อเลี้ยงของธนุนะครับ เจ้าของบ่อเขาก็รออยู่รอลูกค้ามาอยู่นะครับครับตามมาลุ้นกันครับตามมาลุ้นกันสนุกสนุกครับ ก็สำหรับเพื่อนนักตกปลาท่านใดนะครับที่ได้ดู คลิปของผมที่จัดทำขึ้นนะครับก็ ตอนนี้ก็มีคนติดตามอยู่สองร้อยกว่าคนนะครับก็ถ้าท่าน เห็นแล้วมีรู้สึกว่าสนุกอยากจะสนับสนุน ช่องผมนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe แล้วก็กดติดตามที่ช่องผมด้วยนะครับ ก็ ตอนแรกผมเคยดู YouTube มานะครับ เอ๊ะทำไมเขาชอบพูดว่ากดไลค์กด Subscribe นะครับ กดติดตามเขาทำไปเพื่ออะไรนะครับก็พอมาทำช่องเองก็รู้ว่าจริงๆแล้วมันจะต้องมีคนที่ดูแลชอบมีคนที่ถูกใจนะครับมีกดไลค์มีกด Subscribe มีกดติดตามนะครับก็จะรู้สึกว่าเออของเรามันทำแล้วมันน่าดู เออน่าดูนะน่าสนุกเป็นคนตามก็น่าทำต่อ นะครับอันนี้ก็เหมือนกันพอมาทำแล้วก็รู้สึกว่า เอ่อคนกดดูกดติดตามน้อยนะครับก็ เอ่อมันก็ทำไป ยังไงล่ะทำไปแบบ เอ่อ ไม่ค่อย มีแรงกระตุ้นเท่าไหร่แรงผลักดันเท่าไหร่นะครับแต่ถ้ามีคนมากดไลค์กดติดตามกด subscribe มีการพูดคุยใน คลิป ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ให้ คนที่ทำ YouTube หรือยูทูบเบอร์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับก็ยังไงก็ฝากตัวนี้ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ กดไลค์กด Subscribe กดติดตามผมผมก็ขอขอบคุณมาณที่นี้เลยครับครับขอบคุณครับเดี๋ยวตามมาลุ้นกันครับ ครับเดี๋ยวมาเตรียมเหยื่อก่อนนะครับเดี๋ยวจะปักเอ่อ ไอ้กอเหยื่อแล้วไปปักไปเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไปปัก หน้าคันนาเลย มันจะไม่สะดวกเวลาถ่ายทำมันจะยากนะครับเดี๋ยวจะปักนี้ก่อนแล้วก็ไปไล่ปักตรงคันนาเลยคันนาตรงทุ่งนาเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาปักเบ็ดไม้ไผ่ แล้วก็ จะไปตกปลาบ่อเลี้ยงของตนุนะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับเพิ่งจะลงปลาไปร้อยลงปลานิลไปร้อยสี่สิบโลนะครับ ก็มีช่างออกอยู่ที่โลละเจ็ดสิบห้าบาทนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ ชอบตกปลาสนุกๆแล้วซื้อปลาไปกินก็แวะมาได้นะครับ ที่บ่อพิษณุฟิชชิ่งนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะมาซ้อมตกชิงหลิวด้วยนะครับ ซ้อมตกชิงหลิวพรุ่งนี้ผมจะมีแมตช์ แมตช์เหมานะครับเปิดซิงที่บ่อนารานุชนะครับ เป็นแมตช์แมตช์เล็กๆนะครับ ค่าคัน สองร้อยห้าสิบบาทนะครับก็พรุ่งนี้จะไปสามคน กับลูกชายแล้วก็กับเพื่อนทีมงานเก่านะครับสามคนนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ ค่อยว่ากันทีหนึ่งนะครับวันนี้มาลุ้น ปลา ปลาเป็นไม้ไผ่ก่อนนะครับ ครับขณะนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงห้าโมงเช้านะครับเดี๋ยว แดดเริ่มออกแล้วนะครับเดี๋ยวมันจะไปปักให้ดูสักสี่ห้าคันก่อนนะครับแล้วก็จะไปตามถ่ายเก็บตัวดูว่าปักตรงไหนไว้บ้างนะครับซึ่งวันนี้เตรียมเหยื่อประมาณสามสิบกว่าตัวคงจะปักเบ็ดได้แค่รอบเดียวนะครับคือเหยื่อหมดแล้วหมดเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวตามไปดูตอนผมปัก ครับ ครับบริเวณสี่คันแรกที่ผมจะมาปัก มันจะเป็นจุดที่ ที่ตกมาสอง อี พี แล้วเป็นจุดที่หมานที่สุดนะครับ ที่ได้ปลาทั้งทั้งสองรอบเลยนะครับ อ่าเรามาลุ้นกันนะครับ ปักหน่อยอ้าว มันหมานมันหมานมันหมาน <laughs> ต้องท่องคาถานิดนึงนะครับ อันนี้คันที่สอง ตรงนี้ก็หมานนะครับตรงนี้ อ่ะมันมันหมานมันหมานมันหมาน คันที่สองแล้ว ตรงนี้ก็ได้ทั้งสองรอบนะครับทั้งสอง อี พี นะครับ อ่ะมันหมานมันหมานมันหมาน นี่คันที่สี่ครับ มันหมานมันหมานมันหมาน โอเคครับเดี๋ยวที่เหลือผมตามปักให้ให้ครบนะครับ ครับโอเคครับปักครบเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ายี่สิบพัน เดี๋ยวเรามาตรวจสอบว่ามันมีความเคลื่อนไหวมี การอัปเดตปลากินเป็นหรือยังครับมาตามมาลุ้นกันนะครับ อ่า คันที่หนึ่งที่สองยังนะครับพอเพิ่งปักตะกี้นะครับ คันที่สามยัง ที่สี่ยังโอ้ตกน้ำ <laughs> สี่ยังครับพี่คันที่ห้ามีดึงป่ะ ดึงเกาะ กอหญ้าดูที่ยังเหลือไหม เหลือยังเหลือนะครับ อ่ะลุ้นต่อได้นะครับ ลุ้นต่อได้ อันนี้ยังนะครับ อันนี้ยัง นี่ยัง เดินดีๆก่อนนะครับน้ำแฉะ คันนี้ยังเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ยังเยอะเยอะยังอยู่ครบ ฮ่านี้มีดอด เดี๋ยวดูคันนี้ก่อน อันนี้ยัง อันนี้มีแต้มแล้วนะครับเห็น ขยับนิดหน่อยนะครับดูก่อนปลาอะไรครับ อืมเป็น ปลาหมอครับ เป็นปลาหมอ ครับก็ได้หนึ่งแต้มแล้วนะครับตามลุ้นกันต่อนะครับ คันนี้ยัง คันนี้ คันนี้ยังครับ คันนี้ก็ยัง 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 โอเคครับเหลืออีกสามคันไม่ไม่ไม่ไปตามแล้วกันนะครับ คงยังไม่ติดนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อนะครับ เดี๋ยวจะไปปักเบ็ด บ่อเลี้ยงของวานุนะครับ ครับตรงนี้ก็มีหนึ่งแต้มนะครับเป็นปลาหมอนะครับเดี๋ยววันนี้จะเอาใส่กระชังไว้ดีกว่านะครับเอาไว้สรุปตอน เราเก็บเบ็ดหรือเราพอนะครับเราจะได้รู้ว่าได้ปลาอะไรบ้างนะครับ ครับ ครับตอนที่เที่ยงแล้วเดี๋ยวมาดูมาเช็คปลาก่อนนะครับว่าปลาเข้าหรือยังครับ ครับตามมาลุ้นกันนะครับ อันนี้ยัง นี่ยัง คันนี้ยังครับ คันนี้ยัง นี่ปลาดึงเราดูเหยื่อเหยื่อยังยังยังอยู่ไหม อือหืออันนี้เหยื่อหมดแล้วครับ เหยื่อหมดแล้ว อันนี้ปลาดึงไปติด อันนี้เหยื่อยังอยู่ครับ มีลุ้นอีกนะครับ นี้ยัง เหยื่อหมดหรือยังก็ยัง ลุ้นต่อครับ นี่ อันนี้เหยื่อหมดแล้ว นี่หมดหรือยัง นี่ <coughs> เหยื่อยังไม่หมดครับ มีลุ้นต่อครับ อันนี้ยัง นี่ยัง อันนี้เหยื่อหมดแล้ว อันนี้ยัง เหยื่อยังไม่หมด โอ้ยโอ้ย อันนี้เหยื่อยังไม่หมด โอ้นี่เหยื่อกระเด็นมาเลย ปลาอะไรมันตีวะเนี่ย อ้าว โอเคครับ นี่เหยื่อลอยเลย นี่ปลาอะไรมาตีวะเนี่ยไปลุ้นต่อนะครับ อืม นี่ยังเหยื่อเต็มเลย อันนี้ เหยื่อหมดแล้วครับ เอ๊ะวันนี้จะได้ปลาหรือเปล่าเนี่ย ปลาใหญ่นะครับหรือปลาช่อนนะครับ แต่ว่าปลาหมอได้แล้วตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ยังเหยื่อยังอยู่ อันนี้ เหยื่อหมดหืมตีลอยเลยตี เอ่อคอเบ็ดลอยเลย อันนี้เหยื่อหมด อันนี้เหยื่อหมดโอ้โห เหยื่อหมด เดี๋ยวเหยื่อมาเปลี่ยนก่อนครับเหลือสองสามตัวนี่แหละครับ ครับไปตกเบ็ดไม้ไผ่เมื่อกี้นะครับก็ไม่มีอะไรนะครับยังไม่มีแต้มเพิ่มนะครับเดี๋ยวมาเข้าสู่โหมดตกบ่อ ฟิชชิ่งดีกว่านะครับบ่อบ่อเลี้ยงนะครับ ซ้อมไว้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปลงเหมาเปิดจริงนะครับพรุ่งนี้นะครับก็ตามมาลุ้นกันครับ
เห็นตัวใหญ่แล้วนั่นน่ะนี่อย่างเงี้ย
เกาะ
<laughs>
<laughs>
เปล่าเปล่า
เกาะ เกาะก็เอา
ว่าอย่างนี้ถ้าโดนตัวเป็นโลเนี่ยบอกเลยวิ่ง คันนอฮักเลย โยนโยนเทปเลยโยนเทปอีกเลย
เดี๋ยวละ หมอโพโยเดี๋ยวนี้ไม่หลุดตัวไปไหน โอ้โห
เนี่ยแต่ก็ขังก็ทองก็หางหนึ่งว่าเอาเถอะ
กินยากเนาะ
หากินยาก
มัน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 มีแรงถ้าเขาปากมันจะ ไม่ยอม
ลูกปลาตัวนี้นะ
อ้าวท้ายใหญ่นี่มา
ไปได้ห้า
มาแล้วครับหนึ่งแต้มครับปลานิลบ่อเลี้ยงนะครับ <laughs> อันนี้ ได้แบบก่อนนะครับ ก็เป็นแต้มเหมือนเดิมนะครับ ใส่กำลังสวยเลยดิประมาณ ห้าขีด
บอยเนี่ยหลังโรงเรียนบุญ
อืม
หลังธรรมชาติ
บนสองเลยนะ
ตรงป่าประชาจีนเนี่ยที่เขาไปยิงกันตายเนี่ย
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ที่ทหารมันยิงกันตาย
อืม มันมีหมายตกอยู่ดิ
นี่ครับสวนสาธารณะ ที่เขาไปออกกำลังกาย
อืม
เรียกหัวนะหมอหัว
นกสโนตกได้อยู่นี่
ทุกอย่าง
เด้อ
ผมไม่ต้อง
นี่
เอาเมื่อกี้ที่หัวตัง
เนี่ย
หน่อย
ขี่รถผ่านไม่มีใครตกนะ
สามสี่นี่ ปนินปลาทิมเต็มเลยเด็มันมีที่ปล่อยอยู่
เนี่ย อืมนึกว่าแต่ไม่มีเขาไม่ให้ตก
ไม่ ที่แรกเขาบอกเขามาให้โต๊ะกันเลยว่าหายไปช่วงนึงที่ว่าพวกเรือเพชรเพชรโลกมาตีอ่ะ มีที่เกี่ยวคนเข้ามาออกกำลังกายเขาก็เลยไม่ให้โต๊ะ แต่ตอนนี้เขาให้โต๊ะอ่ะ
เนี่ย
ไปเก้าศูนย์
เขาเขาเปิดนานยัง
เดือนอ่ะ
เออโอ้
ว่า
เดี๋ยวดูสักหน่อยนะน่าสนใจว่ะ
ที่ก่อนไปไปหย่อยเองมันอ่ะ
อ้าวอ้าวอ้าว
เออ มันใหญ่เริ่ม แล้วมันอยู่ใกล้ของผมนี่แหละผมขับรถไปแป๊บเดียว
<laughs> เพราะว่า
มันก็เลยไปอยากไปตกเรียน
บาง ต้นต้นเดือนขี่รถผ่านอยู่ ไป ไปอะไรนะไปหมูตะหลัว
อ๋อไปไปเขาให้พี่อย่าง
ไปดูเฉย
เนี่ย
พอดีไปวันธรรมดามีคนบอกว่าเปิดโต๊ะทุกวันแล้วว่ะ เลยวัน
อ้าวไหนไหนมันบอกว่าแค่เสาร์อาทิตย์
วันจันทร์อังคารไปดู อืมบอกว่าเสาร์อาทิตย์ไปเจอ จ่าแล้วนะจ่าจ่ายศ ไปถามแกชื่อแกชื่อจ่ายศแกบอกโอ้เขาเปิดแต่วันเสาร์อาทิตย์ว่ะเอานี่ว่ะ
อืม
ก็เลยขี่รถไปดูไปดูไอ้นี่แหละผ่านหนองสนุนี่แหละ
เฮ้ย ปลาปลาไปกลุ่มนั้นแล้วกัน ใช่ไหม ไป
แต่คำว่ามันปะคน
เราไปดูหนองปือดาหนองปือ เคยไปตกไปกับโฮห้าโลทีหนึ่ง
อ๋อน้องคือ
ใช่ก็เลยไปดูว่าเขาเปิดตกไหมว่ะเปิดอ่ะคันละสามสิบบาท ตกได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง
มันไม่มีที่โต๊ะคนถือเลย
อืมน้ำลึกดา
จ้ะ มันจะมีที่โต๊ะคนถือ
แต้มที่สามครับมาแล้วครับ แต่แต้มที่สองไม่ติดนะครับ เพราะว่าเครื่องมันร้อนเครื่องมันมันดับปิดอัตโนมัตินะครับเดี๋ยวมันลุ้นกันต่อนะครับ
แต่ว่าแต่ว่าขายหน้าบอร์ดนิดๆอะไร แต่บาท บาทแต่บาท
แล้วแต่ราคา ซื้อ
นะ
แล้วแต่ราคาแล้วแต่ราคาซื้อใช่ไหมแต่ละบ่อแต่ละรอบที่ซื้อมันไม่ไม่เท่ากัน
ตัวนี้เท่ากันเลยรอบรอบรอบแรกเจ็ดเจ็ดแปดหกสิบห้า ไอ้นี่หกสิบสามหกสิบสอง ลดมานิดนึง
อืมปลาน้อยปลาน้อย
มันไม่มีมันไม่มีกำลังหาอยู่เนี่ย กำลังโทรถามกันอยู่ตลาดไทยมา
เออ
เรา เหมือนมือใหม่แล้วเขาก็ยังไม่ปล่อยราคาไม่ปล่อยอะไรมากเลย
ยังไม่คุ้นเคยเขา
ใช่เพราะว่า
การติดต่อการซื้อขายกัน
ใช่ใช่
ต้องทำให้สนิทกันแล้วก็ไปขอต่อเขา
อืม แล้วเดี๋ยวก็เราค่อยๆศึกษา
อืม
อย่างเมื่อวาน พอให้เขามาส่งปลากันเลยปั่นกาแฟเลี้ยงเอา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  เอาผมเลี้ยงแล้วกัน <laughs> ก็ซื้อใจเขา
ไม่ไปเพราะมันก็หลายบาทเนาะ แต่เก็บตกมัน ร้อยบาทอย่างเงี้ย
เออใช่ใช่
ในตัวสองสักสองตัวนี่ก็คุ้มแล้วแหละร้อยนึงอ่ะ
จริงจริง
ตัวละโลสองตัวคุ้มแล้วนะ
อืม
แล้วกำไร
อืมใช่ แต่มันมันไม่ค่อยได้เลยเรื่องเลย <laughs> เก็บตัวไม่ค่อยได้หรอกแต่ก็ได้อยู่ตัวสองตัว
มาไปบอกเฮียเลยก็ดีอ่ะ
ยังยังยัง ไปเนี่ยเราไปหมดแหละเพราะว่าเดี๋ยวจะไปถ่ายทำลง YouTube ดา เดี๋ยวซ้อมมือก่อนซ้อมชิงหลิวก่อน
ไปเนี่ยเป็นเหมือนไม่ใช่
อืม อื้อหือตัวนี้ทำไมกินเงียบจังวะ
เนี่ยปลาลงนู่นแล้ว
มันไม่ใช่ปลาหลงปลาอยู่นี่แบบมันตกมันมีฝีมือ
อ๋อ เออ เออได้ได้ได้ แต่ผมเดินกันมามาพวกเป็น
อืม
อุ้ยลืมถ่ายมาเมื่อกี้
แต้มที่สีแล้วครับ สงสัยจะเอาสีแต้มนี่ไปทำกินป่ะ ที่เหลือคงจะตกเล่นๆปล่อย
ไม่เป็นไรตกให้น้องกันได้
เอาเลยผมไม่ได้ดู
ไหน
ได้มันมันมาส่งอยู่นะ
แต่เป็นเพื่อนกับมันอยู่แล้วเพื่อนในเฟซ
มันมันรับมันส่งเลยนะสั่งมาได้เลย
เออนี่ก็ใกล้ๆมันวิ่งมาส่งให้ได้อยู่
เออบ้านเนี่ยบ้านอยู่แถวนรงค์นี่แหละเห็นเห็นมันโพสต์ว่านั่นสะพานท่วมแล้วนะ น่าจะอยู่แถวนี้แหละ
บ้านเมียมันหรือเปล่า บ้านมันอยู่แถวนู้นแถวบ้านตัวพุทธแถวนู้นบ้านมันบ้านเกิดมันน่ะ
เหรอ ไอ้ฐานะน่ะ
ไม่รู้ชื่ออะไรลืมชื่อ
ฐานะฐานะนี่แหละ
อืม เมื่อก่อนมัน เมื่อก่อนมาทำงานอยู่ที่ชิคาว่า
อ๋อ
เรามาเปิดร้านร้านเล็กๆอยู่ตลาดไอ้ที่นี่
เออ
มันเปิดเล่นเปิดเล่นหัวไปมามันรวยเหรอเฮ้ยคนเข้าดีคนมีร้านเดียวใช่ปะล่ะ
อืม
ทุกวันนี้มันอย่างรวยดิของเต็มร้านเลย แล้วมันบอกว่ามันรับส่งตามร้านด้วยคือร้านที่ขายปลาแถวๆเนี่ยสั่งมันได้มันเอาไปส่งมันขายราคาส่งนะ
เออ
ติดต่อมาเลย ทีนี้ก็เลยว่าจะมาขายคิดไปมาทำเองดีไหม อ่าคิดว่าจะทำเองปั๊บเลยไปศึกษามาโอ้ก็เลยว่ามัน
เออ
โอ้มันมันมันยากเลย
แต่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 มันมันโชว์มันไปตกปลาด้วยเนาะ
อืม
เดี๋ยวมันของมันเข้าดีด้วย
โอ้ระดับเซียนปลาเนาะ
โอ้กำลังเข้าเลยเว้ยเฮ้ยเนี่ย
ตัวเที่ยวเท่าที่เราลืมว่ะ
ฮะ
โอ้ยกินลึกว่ะ
เราไทยนายด้วย
เดี๋ยวนะ
เอาเลยเลยปล่อยไปเลยครับไปแล้วก็ปล่อยเลย เดี๋ยวโทรถามมา
เดี๋ยวเอาลงมาได้ก็ได้
เฮ้ยแต่ในนั้นเยอะอยู่แล้ว
เดี๋ยว
ปล่อยไปเลย ถ้ากินลึกก็เปลี่ยนดิ เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม อย่าดึงอย่าดึงเลยจะปล่อยให้ปลดให้
กำลังเข้าเลยเนาะ
เหยื่อชิงหลิวมันมันมีเอ่อข้อดีคือเวลาตีไปมันจะตกที่เดิม จะกองที่เดิม
อืม
มันได้ระดับนะระดับอยู่ตัว
อืมมันได้ระดับด้วยมันจะทุกอย่างมันมีมันจะเซ็ตไว้ นี่มันจะมีปัญหาเอ่อมันจะมีเอ่อข้อดีคือปลามันจะเข้าดี แต่ว่าชิงหลิวด้วยหน้าดีเลยมันจะไม่ฟิกที่ไม่คงที่เหยื่อไม่กอง
อืม
ของง่ายเลย
ออกง่ายไหม
อืม
ง่ายง่าย เนี่ย นี่
ยัง
หายด้วย
ตัวที่ห้าครับแต้มที่ห้าแต้มนี้ จะปล่อยแล้วครับเพราะจะเอาแค่สี่ตัวนะครับเอาไปทำกินสี่ตัว ครับ ครับตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงครึ่งเดี๋ยวมาเช็คเบ็ด ไม้ไผ่ก่อนนะครับว่ามี ได้แต้มเพิ่มไหมนะครับ อันนี้เหยื่อหมดนะครับเหยื่อหมดแล้ว รอบนี้ถ้าเหยื่อหมดคงต้องเอาขึ้นนะครับเพราะว่าไม่มีไส้เดือนแล้วนะครับ อันนี้ก็เหยื่อหมดแล้ว อันนี้ก็หมดแล้วอืม อันนี้ก็เหยื่อน่าจะหมดแล้วนะครับมองไม่เห็น เหยื่อหมดแล้วปักไปเลย เหยื่อหมดแล้ว อันนี้ก็เหยื่อหมดแล้วอืมไม่มีแต้มเลยครับรอบช่วงบ่ายนะครับ อันนี้ก็เหยื่อยังอยู่นะครับ อันนี้มีเอ่อเหยื่อยังอยู่ลุ้นต่อได้ครับ เหยื่อยังอยู่ อยู่ไหมหมดหรือยัง อันนี้เหยื่อยังอยู่นะครับ ลุ้นต่อได้ อันนี้เหยื่อหมดแล้ว อันนี้โอ้อะไรนี่ โอ้โห นี่ เหยื่อยังอยู่เดี๋ยวมาปรับใหม่นะครับเดี๋ยวมาขยับใหม่ นี่เหยื่อหมดแล้ว โอ้โอ้โอ้ยปลาช่อนปลาช่อน มีแต้มนะครับปลาช่อน เดี๋ยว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 สิ โอ้ นี่ครับได้แล้วครับปลาช่อน นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปักไว้ก่อนนะครับยังมีรุ่นอีก เดี๋ยวปักไว้ก่อนนะครับ อันนี้เหยื่อหมดแล้ว อันนี้เหยื่อยังมีอยู่ เหยื่อยังมีให้ลุ้นอยู่ อันนี้เหยื่อยังมีอยู่นะครับ อันนี้ นี่เหยื่อหมดแล้ว โอเคนะครับ มีแต้ม ครับวันนี้มาเช็คเบ็ดรอบบ่ายนะครับ ได้ปลาช่อนหนึ่งตัวนะครับ รวมสรุปวันนี้ได้มาแล้วนะครับสองแต้มนะครับก็คือปลาช่อนกับปลา ปลาหมอนะครับ เดี๋ยวยังมีเหยื่อให้ลุ้นกันต่อนะครับน่าจะ บ่ายสองหรือบ่ายสามนำมาเช็คอีกทีหนึ่งนะครับ เห็นแวบๆครับเดินไปเมื่อกี้นะครับกลับมาเห็นอีกนิดหนึ่งนะครับเห็นเบ็ดขยับนะครับ เดี๋ยวดูก่อนมีปลาไหม เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ ได้เพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นปลาหมอไซส์เล็กนะครับ ครับสรุปวันนี้นะครับก็ตกเบ็ด ไม้ไผ่นะครับก็ได้ปลาช่อนหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ ปลาหมอสองตัวนะครับวันนี้ปลานิลไม่เข้านะครับ แล้วก็สำหรับตกบ่อเลี้ยงของตนุฟิชชิ่งนะครับ ก็ได้ตอนนี้ผมเก็บปลานิลได้อยู่ห้าตัวเอ้ยสี่ตัวนะครับ ประมาณไซส์ประมาณห้าขีดนะครับสี่ตัวก็ประมาณโลหนึ่งนะครับก็ตัวนี้ สำหรับปลาตัวอื่นปลาเล็กปลาน้อยก็ได้เยอะนะครับแต่ว่าไม่นับนะครับ ก็ สำหรับของคลิปนี้นะครับก็ผมคงจะจบแค่นี้นะครับเพราะว่า บ่ายสามโมงกว่าแล้วนะครับเดี๋ยวผมเอาปลาสี่ตัวไปทำอาหารกินนะครับแล้วก็ฝากติดตามพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เดี๋ยว ผมจะไปเหมาที่ บ่อนรานุชนะครับอยู่ที่ด่านเกวียนนะครับ ค่าคันสองร้อยบาทห้าสิบนะครับก็ ฝากติดตามครับสำหรับคลิปที่ผมจะทำขึ้นนะครับถ้าท่าน นักตกปลาท่านใดนะครับที่ชอบใจในคลิปผมนะครับที่ผมจะทำขึ้น ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ขอจบแค่นี้ครับครับสวัสดีครับ